อย่าสนุกแค่ดูดวงดาววิ่งเฉียดโลกโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์สาเหตุที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ก็เพราะว่าดาวเคราะห์น้อยครับ วิ่งกระทบบนพื้นผิวโลกทำให้ฝุ่นและแก๊สที่อยู่บนโลกใบนี้ ฟุ้งกระจายปกคลุมพื้นผิวโลกด้านบน จนไม่สามารถให้แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยตกกระทบลงข้างล่างได้ ทำให้ต้นไม้ขนาดเล็กไม่สามารถรับแสงสังเคราะห์จากดวงอาทิตย์ได้ สัตว์เล็กที่กินต้นไม้เป็นอาหารก็ไม่มีอาหาร สัตว์ใหญ่ที่กินสัตว์เล็กก็ไม่มีอาหารทำให้ทุกอย่างเป็นห่วงโซ่วัฏจักรอาหารสูญไป และที่สำคัญก็คือว่าอากาศเย็น ฉับพลันทำให้สัตว์ใหญ่ ๆ ที่จะต้องใช้พลังงานเยอะๆ เพื่อสร้างอุณหภูมิความร้อนจากภายในมาต่อสู้กับความเย็นข้างนอก ก็ไม่สามารถที่จะทนสู้ได้เช่นเดียวกัน และเมื่อเร็วๆนี้ครับก็มีดาวเคราะห์น้อยอีกหลาย ๆ ดวงที่วิ่งผ่านโลก ทุกคนอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกสนาน เป็นเรื่องที่สวยงาม เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ แต่ถ้าเกิดว่าเอาบทเรียนจากไดโนเสาร์สูญพันธุ์บนโลกใบนี้ ท่านลองคิดดูสิว่า ถ้ามันตกลงกระทบผิวโลกจริง ๆ แล้วเราจะอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างไร ทุกวันนี้เราก็อยู่ด้วยความยากลำบากแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีลักษณะอย่างนั้นเกิดขึ้นจริง ๆ เราคงจะอยู่ไม่ได้ เรามาเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ